Hai semua,
Hai semua,
apa kabar?
apa kabar? สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สีสันศิลปศาสตร์ตอนเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียครับ กับผมอาจารย์สุรชัยศรีนรจันทร์ครับ
สิริพรมณีชูเกตค่ะ
ครับ หลายๆ episode ที่ผ่านมา เราคุยกันในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน
ใช
ซึ่ง
่
episode ที่ผ่านมาเราคุยถึงเรื่องจำนวนนับตัวเลข
ละล่าสุดก็คือตัวเลขอ่าฮะล่าสุดคือตัวเลข
อ่า แล้วก็ถือว่าเป็นค่าเงินของประเทศอินโดนีเซีย
อือหือ
อ่ามีอะไรบ้างนะอาจารย์
รูเปีย
มีตั้งแต่สิบใช่ไหม
เอาตั้งแต่เอาเอาเอาจำนวนนับหลักหน่วยก็ได้
เอาจำนวนนับหลักหน่วย อ่า นะครับ แล้วก็ขึ้นมาหลักสิบ
อาจารย์จำอะไรได้บ้าง
ผมจำได้อะไรนะ รีตูรีตูสักอย่างเนี่ย
Ribu
อ๋อ ribu อ่า
อ่า ribu ก็คือหนึ่งพันเออ
ribu ก็คือหนึ่งพันเอ๊ะแล้วห้าสิบล่ะ
อ่าฮะ seribu สิบใช่ไหมคะ
ครับ
sepuluh
Sepuluh สิบนะครับอ่า
ฮะ
สิบเอ็ดขึ้นถึงสิบเก้า
ถ้าถ้าสิบเอ็ดถึงสิบเก้าก็จะมีคำว่า belas ต่อท้ายก็จะเป็น
Belas ตามหลัง
sebelas
สิบเอ็ด
dua belas
สิบสอง
tiga belas
สิบสาม ก็คือเอาเลขหลักหน่วยขึ้นมานับ่แล้วตามด้วย
ไปจนถึง ใช
belas นะครับ
belas อ่าฮะ
ก็คือสิบนั่นเอง ยี่สิบล่ะครับ
ถ้ายี่สิบก็จะเป็น dua puluh
อ่า สามสิบ
สามสิบ tiga puluh
สี่สิบ
empat puluh
จนถึงเก้าสิบ
เก้าสิบก็เป็น sembilan puluh
ก็คือตามด้วย puluh นั่น
ตามด้วย puluh อ่าฮะ
อ่า อ่ะถ้าหลักจากนั้นไป พอหลักหน่วยแล้ว
ก็จะเป็นหลักร้อย
หลักร้อยอ่า
อ่าหลักร้อยก็จะเป็น seratus
Ratus อ่า
อ่าฮะ ratus แล้วก็ไปหลัก
หลักพัน
ที่อาจารย์จำได้เมื่อกี้
อ่าก็คือ
หลักพันก็คือ
ribu เอ้ย ไม่ใช่
ribu
Ribu นั่นเองนะครับ
ค่ะบอใบไม้นะคะ ribu
Ribu แล้วก็หลัก
หลักหมื่นหลักหมื่น
หมื่นหรือว่า
สิบพัน
สิบพัน
สิบพันของเขาก็จะเป็น sepuluh ribu
อ่า หลักร้อยพัน
ร้อยพันก็คือหนึ่งแสน seratus ribu
และสุดท้ายคือหนึ่งล้าน
Sejuta
อ่า อันนี้คือ
juta ก็คือ
หลักของการเรียกจำนวนเงินหรือว่าหลักของการเรียกตัวเลขของประเทศอินโดนีเซียที่
ใช่ ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อของเนี่ยก็คือแบบคือต้องใช้หลักหลักหลักล้านเลย
อ่า ใช่ <laughs> อ๋อ เพราะว่าค่าเงินเขาค่อนข้างที่จะ อาจจะเขาเรียกว่าตัวเงินเขาเนี่ยค่อนข้างมีค่าที่เป็นค่าเลขสูง
ค่าเงิน ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ มีใบอะไรบ้างนะ ใบร้อย ใบหมื่น ใบพันอย่างเงี้ย
ไปจนถึงใบแสนสูงสูงสุดก็คือหนึ่งแสนนะคะเป็นแบงค์แบงค์หนึ่งแสน
ใบแสน อืม อืม ของเรานี่มีแค่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วสูงสุดคือหนึ่งพันบาทนั่นเองครับอ้าวทีนี้
ถึงหนึ่งพันใช่ถึงถึง หลักพัน
พอเรารู้จำนวนตัวเลขเรารู้อัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเราไปถึงเนี่ยเราจะสนทนายังไงสมมติว่าผมไปถึงปุ๊บเนี่ยผมสนใจผ้าบาติกผืนเนี่ยอ่ะเราจะเริ่มต้นว่าเอ๊ะอันนี้ผ้าบาติกนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อือหือ อ่าบาติก อ่าอาจจะบอกว่า berapa harganya ใช่ไหมคะ berapa harganya ก็คือราคาเท่าไหร่
อืม ราคาเท่าไหร่
batik ini berapa harganya
อืมก็คือบาติกนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะถ้าผมบอกว่าจะตอบไปว่าอ๋อราคาหนึ่งแสนหรือว่า
อือฮึ ราคาเท่าไหร่ อ่าราคาหนึ่งแสนรูเปียใช่ไหมคะก็จะเป็น
อ่า ใช่ครับ
seratus ribu rupiah
อืมอุ้ยแพงจังเลย
อ่าฮะ อ่าถ้าบอกว่าแพงใช่ไหมคะ
ลดหน่อยได้ไหม
แพงมันก็จะเป็นแบบคำว่า mahal ใช่ไหมคะ mahal นะคะเดี๋ยว
อื ม อันนี้คือการต่อรองลดราคาแล้วใช่ไหมมา
อ่า อ่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ยังไม่อยากพูดคำว่า mahal เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกไปก็ได้นะคะเราก็ต่อรองเลยก็ได้ค่ะบอกว่า
อืม อืม
boleh kurang
ก็คือลดหน่อยได้ไหมอ่า
อ่าลดหน่อยได้ไหม boleh kurang
อันนี้สำหรับสายช็อปนะครับถ้าต้องการต่อลดราคา
อือฮึ สายช็อปนะคะต้องลด ต้องต้องต้องการแบบต่อรองแน่นอน
<laughs> จากหนึ่งแสนเนี่ยเราจะลดได้เท่าไหร่เราต้องพูดคำว่า
boleh kurang
boleh kurang
ฮะ boleh kurang
อ่าคือ ลดราคาลงหน่อยได้ไหม
ลดหน่อยได้ไหมนะคะ
อ่ะถ้าบอกว่าโอเค
ถ้าถ้าเขาบอกว่าได้เขาก็จะพูดว่า
บอกว่า
boleh
boleh ก็คือโอเคได้เท่าไหร่
อ่าฮะ อ่าได้อ่าแล้วก็เขาก็บอกราคาเรามานะอย่างเช่นสมมติว่าเป็นสมมติว่าลดไปหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะหนึ่งหมื่นก็จะเป็นเท่าไหร่คะเก้าหมื่น
อืมอ่ะเหลือหนึ่งหมื่น <laughs> อ่าลดหนึ่งหมื่นก็จะเหลือเก้าเก้าเก้าหมื่น
เก้าหมื่นใช่ไหมคะก็จะเป็น
อืม
sembilan puluh ribu rupiah อ่าได้
อ่า อ่าแล้วบอกว่าโอเคราคานี้ฉันฉันโอเคฉันถูกใจละฉันฉันซื้อ
อ่าฮะก็ baiklah นะคะ baiklah wel เหมือนคำว่าเนี่ย
อ๋อ
baiklah ก็ตกลงนะคะ
ใบละ โอเคตกลง
baiklah ตกลงนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าต่อไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะพูดว่า
อ่า อืมอืมอืม
ini harga pas
ก็คือกรณีถ้าบอกว่าราคาเนี่ยโอเคละลดไม่ได้ละเขาจะพูดว่า
อ่า ถ้าเขาบอก ini harga pas
อ่านี่ก็
นะคะก็คือบอกว่าราคาเน็ตแล้ว
เน็ตแล้วสุดๆแล้วลดได้แค่นี้จริงๆอื
อืม อ่าก็คือก็คือลดไม่ได้แล้วค่ะลดก็คือราคาเน็ตนะ
ม อืม
ini harga pas
อ่า
นะคะ ini
นะครับนี่ก็ คือการสนทนาเล็กๆของการต่อรองราคาหรือการที่เราจะไปซื้อสินค้า
harga pas อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ในประเทศอินโดนีเซียนะ
เนาะถาม boleh kurang
ทีนี้มัน ประโยคยาวอ่ะอาจารย์ประโยคมันยาวอ่ะอยากจะแบบฟังคำสั้นๆหรือ
เออสั้นๆใช่เรา
ว่าจะแพงถูกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ อย่างเมื่อกี้เราบอกว่า berapa harganya ใช่ไหมคะมันยาวเราอาจจะถามแค่ว่า
อืม
ini berapa
Ini berapa
อ่านี่เท่าไหร่อ๋อลืมไปค่ะคือ
นี่เท่าไหร่ ฮะ
ทางวัฒนธรรมของเขาอ่ะเขาจะไม่นิยมใช้นิ้วชี้
อ๋ออุ๊ยอุ้ยใช้นิ้วชี้อ๋อเขา
เออไม่เป็นไรของเราก็แบบปกติเนาะ
อืม อ๋อของเราเวลาเราไปตลาดเอ๊ะอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่แต่อย่าลืมครับไปอินโดนีเซียนิ้วชี้ห้ามนะ
ใช่ใช่ใช่ เออเขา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 ชอบแบบนี้
อ๋อ
เออแบบนี้ค่ะเขาจะใช้แบบนี้ค่ะแบบนี้แต่ทีนี้
อ๋อ อืมอันนี้เท่าไหร่ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่นี้เท่าไหร่ ini berapa ini berapa อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าสมมติถ้าสมมติเราไม่ถนัดเนี่ยอันนี้ก็เป็นสากลนะแบบเนี้ย
อืม ini berapa ผายมือธรรมดาได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่ นะคิดว่าเนี้ยสากลนะคะก็คือแบบว่า
อืม
ini berapa ก็ได้นะคะแต่แบบว่าพยายามหลีกเลี่ยง
อื ม ถ้าชี้ล่ะเขาเขาเขาหมายถึงอะไร
พยายามหลีกเลี่ยงการใช้นิ้ว ชี้
อืมถ้านิ้วชี้นี่เขาสื่อยังไงไม่สุภาพเหมือนเหมือนเป็นการด่าเหมือนเป็นการอันนี้เลยหรือเปล่าเหมือนเหมือนคนไทยเวลาด่ากันก็ชี้หน้ากัน
เพราะว่ามันมันไม่สุภาพ อือฮึ ใช่ใช่ก็จะดูไม่สุภาพ
อืม งั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมไปในตัวนะครับอ่ะ
ใช่ ค่ะ Ini berapa อ่า
ini berapa
สั้นๆนะ
เท่าไหร่
อ่าอันนี้เท่าไหร่นะคะ
นะอันนี้เท่าไหร่นะครับ
Boleh kurang
อืม
อ่าลดหน่อยได้ไหม
ลดหน่อยได้ไหมอืม
อ่าลดหน่อยได้ไหมนะคะ
มีอะไรอีกบ้างครับอาจารย์มีอันนี้ล่ะอันนั้นล่ะ
อ่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักสมมติว่ามันเป็นของที่เราไม่เคยเห็นในเมืองไทยแล้วก็สามารถที่จะถามเขาได้จำคำว่า
อืมอืมอันนี้คืออะไร
ini เนาะ ini แปลว่านี่
Ini คือนี่
อ่าฮะ itu
อ่า Itu
คือนั่น
คือนั่นโอ้ยมืออีกแล้ว
อ่า
ini
อ่าก็จะเป็น ini apa
ini apa
ini apa
อันนี้อะไร
นี่อะไร
อ่า
itu apa
Itu apa
อ่านั่นอะไรนะคะ
นั่นอะไรแล้วนี่กับนั่นนี่ใช้ต่างกันไหมครับ
ก็เหมือนของไทยนั่นแหละ นี่ก็คืออยู่ใกล้ๆนั่นก็คือไกลไปหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อนั่นไกลไปหน่อยอ่า
ก็จะเป็นนั่นอือหือ
โอเคถ้าและอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอเวลาเราไปเราถ้ายิ่งไปสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะแม่ค้าเขาจะรุมเราแน่นอน
ใช
แล้วทีนี้เนี่ยเขาจะแบบอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอันนี้นะซื้ออันนี้นะ
่ ใช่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 
เราจะปฏิเสธเขายังไงอะ
อ่าก็คือถ้าสมมติว่าแบบเราเจอเขาตื้อมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เราก็ไม่อยากจะเสียมารยาทอะไรเราก็อาจจะพูดว่า
อืม
sudah
Sudah
sudah ก็เหมือนกับว่าแบบมีแล้วมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีแล้วพอแล้ว
sudah sudah อะไรอย่างเงี้ย
Sudah sudah
อือฮึมีแล้ว
พร้อมภาษามือด้วยก็ดี
ใช่พร้อมภาษามือด้วยก็ดีนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่า
อ่า อืม
มันจะมีคำศัพท์อีกเนาะมันมีคำศัพท์เนาะที่ที่จะรู้จักเนาะเอ่อก็คือเผื่อว่าเราจะไปพูดได้นะก็คือ
ครับ
mahal
มาฮ่า
อ่าฮะ mahal
อืม
อ่าฮะ mahal แปลว่าแพง
แพง
นะคะแล้วถ้าเกิดเขาพูดกลับมาว่า murah เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อแปลว่าถูก
มันถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาจะบอกว่า murah
ไม่ไม่ใช่ว่าถูกต้องนะหมายถึงว่ามันราคาถูกแล้วอ่า
ราคาถูกนะคะเพราะว่ามันจะคนละคำเลยนะคะ
อืม
ราคาถูกก็คือ murah
Murah
นะคะถ้าราคาแพงก็ mahal
อืม
อ่า mahal เนาะทีนี้เอ่อพอถ้าสมมติว่าเราไปซื้อของแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเขาอาจจะถามว่าเอ่อ
อืม
apa mau mau yang lain lagi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
mau yang lain lagi อยากจะได้อย่างอื่นอีกไหมนะคะ
อืม
เราก็อาจจะพูดว่า tidak mau
Tidak mau
อ่าฮะ
คือไม่เอาแล้ว
มาเอาแล้วนะพอแล้วหรืออาจจะพูดว่า
พอแล้ว อ๋อ
cukup
จุก <laughs> จุกรุป
Cukup
อ่าจูกรุป
อ่า cukup แปลว่าพอแล้วหมายถึงว่าเราพอแล้วสมมติว่าเราซื้อมาสามชิ้นนะแล้วเขาบอกว่าอยากจะได้อย่างอื่นอีกไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าพอแล้วก็ cukup
พอแล้ว Cukup ก็คือปิดพอละเราพอละเราจะกลับแล้ว
Cukup พอละอ่าฮะ cukup พอละอือหือ
อ่า นี่ก็เป็นบทสนทนานะครับในการที่เราเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียแล้วเราต้องการซื้อสินค้าเนาะเรารู้จักจำนวนนับจำนวนเงินนะครับรู้จักค่าเงินแล้วเรารู้จักการพูดคุยเจรจา
อือหือ เดี๋ยวลอง ลองทวนกันนิดหน่อยไหมก็จะตั้งแต่
อ่า
ini berapa
นี่ราคาเท่าไหร่
นะคะ อ่า ini berapa itu berapa
Itu berapa อันนั้นราคาเท่าไหร่
ใช่
อ่า
นะคะ เสร็จแล้วก็อืมถ้าบอกว่าอะไรนะ
ลดหน่อยได้ไหม
อ่าลดหน่อยได้ไหมนะคะ boleh kurang
ลดหน่อยได้ไหม
นะคะ boleh kurang ถ้าเขาตอบว่า ini harga pas ก็คือเน็ตแล้ว
เน็ตแล้วก็คือ
อ่า
ราคานี้ต่ำสุดแล้ว
ต่ำสุดแล้วไม่ลดอีกแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีคำว่า mahal แปลว่าอะไรนะ
มาห้าแปลว่า
แพง
แพง
mahal นะคะ แปลว่าแพง murah
ก็คือถูก
ถูกนะคะ แล้วก็ cukup
จุกรุบคือไม่เอาแล้ว
cukup cukup ก็คือว่ามีพอแล้วนะพอแล้วนะคะ
พอแล้วไม่เอาแล้วนะครับ
sudah ก็คือแบบว่ามีมีแล้วเหมือนกัน ก็คือสมมติว่ามีคนตื้ออะไรเรามากๆอย่างเงี้ยเราก็บอก
อ่า อืม
sudah sudah อย่างเงี้ย
Sudah sudah พอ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 แค่นี้เราพอแล้วเอาละครับนี่ก็เป็นบทสนทนาเล็กๆนะครับของการที่เราจะไปเจรจาซื้อสินค้าเวลาเราไปท่องเที่ยวในประเทศอินโดนีเซียหรือคุยกับคนอินโดนีเซียครับเอาไว้ใน
อือฮึ อือฮึ ใช่
episode ต่อไปเราจะมาคุยถึงเรื่องของการบอกทาง
อืมถามทางเนาะถามทางนะสำคัญเหมือนกันนะคะ
นี่ถามทางจะไปทางไหนจะเลี้ยวยังไงจะตรงไป บางทีเราจะหลงนะครับว่าเราจะหรือแม้กระทั่งเราไปขึ้นแท็กซี่ของเขาเองก็ดีเราจะพูดยังไงเดี๋ยว episode ต่อไปเรามาเจอกันสำหรับภาษาในการบอกทางของภาษาอินโดนีเซียกับสีสันศิลปศาสตร์ตอนภาษาอินโดนีเซียสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่า
อือฮึ อือฮึ อินโดค่ะ Sampai jumpa.
Sampai jumpa ลาก่อนนะครับ
<laughs> เจอกันใหม่
อ่า